วัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้เจอกัน 1 วันเต็มๆนะเพื่อนนะ ยุ่งมากเลย โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับ ผมมีของดีมาฝากค่ายโตโยต้าแน่นอนครับ หลายๆท่านคงติดตามคันนี้อยู่ และผมจะบอกทั้งตัวราคาและตัวรูปรถ ผมเปิดได้แล้วครับ ได้กุญแจแล้วครับลูกเพื่อนครับ คันนี้ครับ นี่ มันคือเจ้าตัว Revo Rocco ปี 2020 150 ม้า 4 wheel drive ครับ มาแล้วครับ คันนี้ผมเปิดได้แล้วแหมอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ พยายามนะครับ หารุ่นนี้เข้ามา แต่รถ หายากมากเพื่อนๆแล้วเป็นรุ่นที่ตลาดต้องการมากๆ ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์4สูบเถาเรียงนะครับ เป็น 2.4 นะครับเทอร์โบนะครับ ก็ตามสเปคโตโยต้าเลยอ่ะเรามาดูนิดนึงนะ เจ้าตัว Rocco นะครับ นี่เลยเอกลักษณ์เขานะครับ เดี๋ยวผมไป พาไปดูรอบๆคันนะเพื่อน ใครหาอยู่ทักมาเลย ผมบอกว่าคันนี้ไม่ผิดหวัง ใหม่ทั้งคันปี 20 ไมล์แสนต้นๆ ไมล์แสนต้นๆ นี่ 4x4 diff lock ของแท้ๆนะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้าง แต่พวกนี้ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนนะ ผมมีเคลมให้นะครับ สวยมาก ใครหาอยู่ครับ ผมเชื่อเลยว่ามีหลาย ๆ ท่านรอคันนี้อยู่ เพราะว่าผม มีเกริ่นๆไว้นะครับว่า จะเจ้า Rocco นี่คือมันเปิดไม่ได้วันนั้นมาหา โอ้โหล้อ แท้ๆชัสซีเดิมๆเพื่อนเห็นไหม ชัสซีเดิมๆนะครับ แล้วส่วนตัวคานหน้าผมดูให้เรียบร้อยนั่นเพื่อน น็อตไม่ขยับใครไม่เชื่อก็ มาดูเอาเอง มา ด้านในครับ ก็คอนเซปต์เจ้าตัว นี่เลยครับ Toyota Revo Rocco ครับ ฝั่งข้างคนขับนะตรงนี้นะเพื่อนนะ จะใช้เวลาอยู่กับมันนิดนึงคันนี้สวยมากครับ เป็นรถองค์กรนะครับ ปลดระวาง รถแค่3 ปีเอง 2 ปีกว่านะเพื่อน3 ปีแหละ เพราะว่าตามดิวมันก็ประมาณ3 ปี 3 ปี 5 ปี 6 ปีแล้วแต่องค์กรเนาะ อ่ะเรามาดูส่วน ภายในกันนิดนึง นะครับ กุญแจคันนี้ได้มาเต็ม steam เลยเพื่อนมี2ดอกนะครับ กุญแจอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลย ก็นี่ครับ บิดเลยครับ ดูไฟหน้าเพื่อน โคตรสว่าง อ่ะไหนๆก็บิดตัวไฟหน้าแล้วขอดูไฟหน้านิดนึงดิ นี่ โอเค โอ้สวยครับ แล้วสำคัญคือมันมีคันเดียวด้วย มาดูเลขไมล์ เลขไมล์จะอยู่ที่ตามที่เห็นเลยเพื่อน 123539 ครับ 123,539 กิโลที่ใช้ไมล์นั้นเพื่อนนะ ดูภายในครับ เกียร์นะครับ เดินหน้า 6 สปีดนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ อ่ะ โอเค มุมมองนิดนึง โอเค ส่วนสวิตช์ปรับตัว Shift on the Fly ก็คือตัวปรับ นะครับ รูปแบบการขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เนี่ย H2 H4 แล้วก็ High Low 4 Low นั่นเองนะครับผม ก็ส่วนของ Diff Lock ก็จะอยู่สวิตช์ด้านล่างนะเพื่อนนะ เห็นไหมฮะ สามารถกด on ปิดเปิดได้นะครับ จอเป็นจอสัมผัสนะครับเพื่อนนะ ตัวที่ 10 นิ้วนะ มีตัว บอกระยะเวลา ตาม รูปแบบของรถ performance ของ Toyota เขาเลยนะครับ อ่ะ ขอดูเอกสารนิดนึง ปี 20 ครับเพื่อนครับ ปี 20 นะ 150 ม้าเครื่อง 2.4 ลำดับที่ 1 ไม่ต้องห่วงครับรถที่นี่ สวยแน่นอน อ่ะ เดี๋ยว เรามานั่ง สตาร์ทกันนิดนึงสิ รถสมัยใหม่นี่นะครับ ของ Toyota Isuzu ก็ตามเนี่ยนะครับ ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ เห็นไหมครับเพื่อน เครื่องนิ่งมาก เปิดแอร์ บิด โอ้โห สวยงามมันเพื่อน ฟังก์ชันหน้าจอนะครับ เลือกเสียงเอา จะเชื่อมบลูทูธก็ได้ อ่ะ ว่าไป ในส่วนของโหมดเครื่องเสียง แล้วโหมดของหน้าจอภาษาไทยนั่นเพื่อนนะ สวยๆแบบนี้ พวงมาลัย multifunction นั่นเพื่อนนะ บวกลบนะครับ โหมดการตั้งค่าต่างๆนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ อยู่ที่พวงมาลัยทั้งหมดเนาะเพราะรถสมัยนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนนะ โอเค ผมเปิดราคาเลยนะเพื่อนนะ ในส่วนของเจ้าตัว Revo Rocco คันนี้ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา 4 wheel drive นะครับ ในคลิปนี้วิดีโอนี้ผมไม่ขาย 799 นะเพื่อน ผมจะขายแค่ 759,000 บาท ใครสนใจรีบโทรมาครับ 0830105050 หรือคลิกใต้ลิงก์วิดีโอชุดนี้เพื่อขอรูปเพิ่มเติม หรือในส่วนของ นะครับ ข้อมูลการซื้อสดไม่มีแบบสักบาท ซื้อผ่อนประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถแค่ 5,000 บาท ค่าจัดค่าโอน ใครสนใจรีบทักมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ